ครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่องคำไม้ Channel นะครับผมนะเปิดไมค์ยังรอบนี้โอเคเปิดไมค์ละโอเคครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่องคำไม้ Channel นะครับผมนะซึ่งวันนี้นะครับผมจะมาแนะนำตัวฉีนะครับอย่างที่ทุกคนคอมเมนต์กันนะครับว่าฉีเนี่ยควรใช้ rune อะไรควรเซตอะไรนะครับพลังแฝงอะไรนะครับที่ถามผมในคอมเมนต์นะครับว่าฉีควรใช้ rune cri หรือว่า rune เจาะเกราะดีฮะเป็นประเด็นที่ค่อนข้างจะสำคัญอยู่นะครับว่าฉีควรใช้ rune อะไรพลังแฝงอะไรเซตไอเทมอะไรนะครับแต่ก่อนอื่นผมขอขอบคุณทุกคนก่อนนะครับสำหรับ สองพัน subscriber นะครับซึ่งตอนนี้เราเดินทางมา สองพัน sub แล้วครับขอบคุณคนดูทุกคนมากและก็ขอบคุณสำหรับยอดวิวทุกยอดวิวนะครับไม่ว่าจะเป็นยอดวิวของการแนะนำ rune นะครับซึ่งนะอ่า หนึ่งพัน วิวทุกยอดวิวนะครับซึ่งเป็นอะไรที่ผมมันเกินความคาดหมายผมมากนะครับอ่าแค่ร้อยหนึ่งผมก็ดีใจแล้วนะครับแต่วันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับผม stream ทุกวันเวลาสองทุ่มนะครับที่เพจเข้าไม่ Channel นะครับลิงก์อยู่ด้านล่างนะครับผมนะสามารถไปรับชมกันได้นะครับก็ไปเล่นกันได้นะครับผมมาเรามาเข้าเรื่องกันต่อนะครับเราจะมาแนะนำ rune พลังแฝงแล้วก็เซตไอเทมของฉีนะครับว่าฉีเนี่ยมันควรใช้เซตไอเทมอะไรพลังแฝงอะไรแล้วก็ rune อะไรไปเราไปดูกันเลยขออนุญาตขออนุญาตแนะนำในส่วนของ rune ก่อนนะครับ rune ฉีนะครับจะแบ่งเป็นสองประเภทนะครับก็คือ rune cri และ rune เจาะเกราะซึ่งผมไปส่องอันดับเซิร์ฟมาแล้วครับอันดับเซิร์ฟเนี่ยอันดับหนึ่งอันดับสองอันดับหนึ่งถึงห้าเนี่ยส่วนใหญ่นะครับจะใช้ rune เจาะเกราะอ่าจะใช้ rune เจาะเกราะแต่ห้อย cri มาสองเม็ดนะครับเพราะอะไรนะครับผมลองไปวิเคราะห์แล้วเพราะว่าอ่าต้นเกมเนี่ยพอ rank สูงๆปั๊บใครชนะเลนก็คือ offlane เนี่ยใครชนะเลนเท่ากับได้เปรียบเลยเพราะฉะนั้นการที่เรามีค่าเจาะเกราะได้ damage ที่เยอะตอนต้นเกมเนี่ยมันจะทำให้เราสามารถกดเลนได้แต่อันนี้ก็แล้วแต่คุณผู้ชมอยากจะใช้นะครับถ้าคุณผู้ชมบอกว่าเฮ้ยเราอยากเล่น cri เพราะว่าตัวอีกฝ่ายมันเป็นตัวขาตายอย่างเช่น carry ก็ขาตาย mage ก็ขาตายอ่าป่าก็เป็นตัว carry บางๆนะครับเราอาจจะใช้ rune cri ก็ได้เพื่อ burst damage แล้วก็ตีธรรมดาให้มันแรงแต่ถ้าใครบอกว่าเอ้ยชอบ burst อ่ะชอบแบบตุ้มเดียวหายอะไรเนี่ยตุ้มเดียวแบบระเบิดตุ้มอะไรแบบนี้ก็ใช้เป็น rune เจาะเกราะก็ได้ครับผม Onslaught แปด Rage สอง Assassinate สิบนะก็ Dragon Claw สิบนะครับจะแบ่งเป็นสองประเภทนะครับถ้าสมมติคุณผู้ชมอยากตีแรงๆคุณผู้ชมก็เล่นเป็น rune cri แต่ถ้าคุณผู้ชมชอบใช้ skill แล้วก็ burst damage แบบชุดเดียวตายก็เอาเป็น rune เจาะเกราะซึ่งใช้งานแตกต่างกันนะครับถ้า rune เจาะเกราะก็อาจจะเจอแบบพวกแท้งเยอะๆหน่อยอย่างเช่นเลนเราเจอมอทอส roam เราเจอเป็นอ่าโตโร่อะไรแบบนี้มันก็จะเล่นยากหน่อยอะไรใช่ไหมล่ะคุณผู้ชมเราก็เลยจึงใช้ rune เจาะเกราะนะครับแต่ถ้าเกมไหนคุณผู้ชมว่าอยากเล่น cri วันนี้มันอารมณ์ดีอยากเล่น cri อยากได้เห็น damage แบบตัวใหญ่ๆบึ้มๆนะแบบนี้ก็ใช้เป็น rune cri นะครับ rune cri ก็เป็น rune carry basic เลยครับผมนะสปิริตนะครับไม่ใช่สปิริตทุย Rage สิบ Rage สิบนะครับ Assassinate สิบแล้วก็ Dragon Claw สิบนะครับผมแล้วแต่จะจากถ้าใครอยากตีไวก็เล่นเป็นสปิริตสิบถ้าใครอยากได้ damage ก็เล่นเป็น Assassinate นะครับผมจะอธิบายประมาณนี้ละกันนะครับในส่วนของ rune สามารถแบ่งใช้ได้สองประเภทแล้วแต่คุณผู้ชมอยากจะใช้ส่วนทางด้านของเซตไอเทมนะครับเซตไอเทมของฉีค่อนข้างจะตายตัวนะครับแต่ว่าก็ไม่ตายตัว คืออะไรนะครับนะเดี๋ยวเรามาแนะนำมันต่อนะครับ Qi ถ้าชิ้นแรกคุณผู้ชมเจอพวกกายภาพ อย่างเช่น คุณผู้ชมเจอพวกโอเมนในเลน เจอพวกฟอร์เรนในเลนไม่ใช่ฟอร์เรนตัดออกไปโทษทีครับถ้าเจอพวกโอเมนในเลน มอทอสในเลน ทาร่าในเลน คุณผู้ชมอาจจะออกเป็นรองเท้าเกราะก็ได้ เพื่อทำให้เราถึกขึ้นชนเลนได้อย่างดีขึ้น แต่ถ้ารู้สึกว่าโอ๊ยซีซีโคตรเยอะเลยนะครับเกมนั้นก็ออกเป็นรองเท้ากันซีซีก็ได้ครับ basic พื้นฐานไม่มีอะไรครับได้กันเวทด้วยต้นเกมก็ถือว่าโอเคนะครับเวลา mage มาเติมอะไรมันก็แบบเนี่ยมันก็จะเล่นยากขึ้นอะไรมันก็ดีขึ้นนะครับต่อไป Spear ลองกินุสครับ Spear ลองกินุสนะครับจะค่อนข้างจะเป็นไอเทม basic พื้นฐานของตัวฉีเลยก็ได้ก็ว่าได้ครับคุณผู้ชม เพราะว่า stack ของมันนี่ค่อนข้างจะโอเคนะครับ ก็คือได้พลังโจมตี แปดสิบ ลด cooldown สิบ ลด cooldown สิบ ลด cooldown สิบห้าเปอร์เซ็นต์แล้วก็พลังชีวิตอีก ห้าร้อย นะครับ แล้วก็จะมีส่วน passive ก็คือ skill ติดตัวของตัว Spear ลองคินุสก็คือ เราโจมตีหนึ่ง stack จะลดเกราะอีกฝ่าย หกสิบ นะครับ จะลดเกราะอีกฝ่าย หกสิบหมายว่าได้ลดทั้งเกราะเวทแล้วก็เกราะไอ้นั่นแหละคุณผู้ชมเกราะกายภาพลดไป หกสิบ หน่วยนะครับเอาไหมครับลดเกราะเฉยครับลดเกราะโทษทีครับมันก็ลดเกราะไป หกสิบ หน่วยสูงสุด สี่ stack นะครับก็ออกคูณ สี่ก็เท่ากับ ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ใส่ศูนย์ก็ สองร้อยสี่สิบ ถ้าบวกกับ passive ของ skill สองไอ้ skill ที่มันเหมือนกับปล่อยพลังกระสุนวงจักรอะไรเนี่ย skill ของ skill passive ของ skill สองนะครับมันจะโจมตีเป็นกระสุนวงจักรนะครับมันจะโจมตีเป็นกระสุนวงจักรเพื่ออะไรนะครับเพื่อลดเกราะอีกฝ่าย stack ละ สิบห้า มันโจมตีทั้งหมด ห้า hit ห้า damage นะครับก็ห้าคูณสิบห้าก็ได้ก็เจ็ดสิบห้า เจ็ดสิบห้า มาบวกอันนี้อีกสองร้อยสี่สิบครับก็จะทำเราเจาะเกราะอีกฝ่ายไปทั้งหมด สามร้อยสิบห้า หน่วย ว้าวมันเยอะนะคุณผู้ชมแถมเราเจาะให้เพื่อนด้วยเพื่อนมาตุ้มเนี่ยเท่ากับว่าเพื่อนจะได้รับเพื่อนจะไม่ต้องออกจอกอยเลยคือมันมาตุ้มอย่างนี้คุณผู้ชมถือว่ามันเป็นอะไรที่โอ้โหมันแจ่มนะสำหรับเนี้ยมันแจ่มนะช่วยเพื่อนแล้วก็ตัดเลือดครับออกเป็นตัดเลือดนะครับทำให้ต้นเกมเราสามารถตัดเลือดอีกฝ่ายได้ทำอะไรได้แถมตัดเลือดนี่ stack น่าสนใจครับ stack ของมันนี่ได้เกราะหนึ่งร้อยแปดสิบด้วยแล้วก็ได้ลด cooldown อีกสิบนะครับก็เท่ากับตอนนี้ฉีมีลด cooldown ทั้งหมดยี่สิบห้าแล้วอ่าได้พลังโจมตีอีกโอ้มันแล้วก็ตัดเลือดอีกว้าวมันจังเป็นไอเทมที่ค่อนข้างจะแจ่มสำหรับฉีนะครับแล้วก็ชิ้นต่อไปก็จะเป็นในส่วนของออมมี่อาร์มนะครับออมมี่อาร์มนะครับเป็น stack ที่น่าสนใจมากก็ได้ลด cooldown อีกสิบครับก็นี้ฉีมีทั้งหมดลด cooldown สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์แล้วโคตรเยอะคุณผู้ชมสำหรับ offlane เนี่ย offlane บางตัวเขาไม่ค่อยออกของลด cooldown อะไรหรอกแต่สำหรับฉีเนี่ยดูสิคุณผู้ชมลด cooldown ตั้ง สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์แล้วอะแถมได้เลือดคุณผู้ชมแถมได้เลือดอีกหกร้อยหน่วยหกร้อยหน่วยมาบวกกับ spear อีกห้าร้อยก็เท่ากับ หนึ่งพันหนึ่งร้อย หน่วย ซึ่ง หนึ่งพันหนึ่งร้อย หน่วยคุณผู้ชมมาดูทรอยนะครับทรอยชิ้นต่อไปเนี่ยมันบวกเลือดแค่ หนึ่งพัน แล้วมาดูของเกราะชิ้นอื่นเนี่ยโอ้ยเกราะไฟก็บวกแค่ หนึ่งพัน โอ้โหไกอาบวก หนึ่งพันสองร้อย อ่ะคล้ายๆใกล้ๆกันนะครับอันนี้ก็บวก หนึ่งพันสองร้อย อันนี้ก็บวก หนึ่งพันสองร้อย หนึ่งพันสองร้อย เห็นไหมคุณผู้ชมมันได้เลือดใกล้เคียงกับไอเทมเกราะเลยว่ะคุณผู้ชม ถือว่าเป็นไอเทมที่ควบคู่กันมาค่อนข้างจะทำให้ฉีเนี่ยมันเก่งในเลนแล้วก็มันเก่งในวง fight ค่อนข้างจะเก่งครับสุดท้ายนะครับถ้าคุณผู้ชมอยากบ้า damage คุณผู้ชมออกดาบแดงถ้าคุณผู้ชมอยากตีอยากตีแรงๆก็ออกเป็นดาบ cri แต่ถ้าคุณผู้ชมอยากเล่น play safe นะครับก็ออกเป็นทรอยนะครับแล้วก็ติดท้ายด้วยเกราะเกิดนี่คือเซตไอเทมของฉีในตำแหน่ง offlane แล้วก็มันจะมีตำแหน่งก็คือตำแหน่งป่าเซตไอเทมป่าแบบนี้เลยครับเน้น burst นะครับป่าต้องเน้น burst ก็เลยออกเป็น Broken น่าจะภาษีดีกว่านะครับเพราะว่ามันจะตี creep ตีอะไรมันแรงกว่านะครับก็ประมาณนี้นะกัน offlane และป่านะครับไปดูที่ด้านพลังแฝงกันเลยพลังแฝงนะครับก็ใช้เป็นหัวมาหลอดนั่นแหละไม่เปลี่ยนแปลงนะครับหัวมาหลอดถามว่ามันดีตรงไหนหัวมาหลอดนะครับมันดีตรงที่เมื่อเราใช้ skill ulti นะครับมันจะลด cooldown skill หนึ่งและ skill สองให้ประมาณนะครับประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเยอะมากเลยครับซึ่งไอฉีอ่ะมันมันลด cooldown เยอะอยู่แล้วนะครับถ้าใครบอกว่าเอ้ยพี่มันก็ไม่ได้จำเป็นอะไรขนาดนั้นเพราะว่า cooldown เกมนี้มันตันแค่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับถ้าเราออกของเต็มแล้วหัวมาหลอดอาจจะไม่ได้จำเป็นเกี่ยวกับการลด cooldown แต่แต่ว่า stack มันน่าสนใจตรงนี้ครับผมมันนับมันน่าสนใจตรงที่มันสามารถกัน damage ได้ สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งหมายความว่าไง สิบเปอร์เซ็นต์ จะทำให้ฉีเนี่ยค่อนข้างจะถึกขึ้นนะครับถึกขึ้นเยอะเลยแล้วก็เนี่ยท้ายในของพวกนี้ของจิปาถะอะไรพวกนี้ก็คุณผู้ชมก็แล้วแต่คุณผู้ชมอยากจะไป set rune กันเลยครับส่วนเนี่ยก็จะใช้เป็นหัวมาหลอดนะเห็นไหมก็หัวมาหลอดซะเยอะนะครับก็ประมาณนี้ละกันนะครับในส่วนของการแนะนำ rune พลังแฝงก็เซตไอเทมของฉีนะครับก็ถ้าเพื่อนๆมีข้อสงสัยอะไรหรือว่าอยากให้ทำตัวอะไรต่อก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างครับผมเดี๋ยวนี้ผมจะมาแบบสอนอะไรง่ายๆง่ายๆแบบเล่นง่ายๆนะครับส่วน rune ก็ผมทำคลิปแนะนำให้หมดทุกสายนะครับไม่ว่าจะเป็น mage ป่า carry roam หรือว่าจะเป็น offlane นะครับผมทำคลิปไปหมดแล้วนะครับคุณผู้ชมลองไปส่องดูนะครับ rune ที่ผมแนะนำนะครับสามารถใช้ได้ทุกตัวผมย้ำนะครับว่าสามารถใช้ทุกตัวและสามารถใช้ได้ระยะยาวเลยซึ่งเดี๋ยวผมจะมารีวิว ไอ ดี รองให้นะครับ ไอ ดี รองซึ่งเป็น ไอ ดี ที่ผมไปหามาได้ในราคาที่ค่อนข้างจะถูกและ rune ครบเดี๋ยวผมจะมาสอนคุณผู้ชมแนะนำในการจัด rune ตั้งแต่เริ่มต้นจนถึงจบเลยนะครับเดี๋ยวเราจะไปกันคลิปหน้านะครับส่วนคลิปนี้ประมาณนี้ก่อนครับถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการคลิปหน้าผมคลิปต่อไปจะเป็นอะไรว่าผมจะมาทำอะไรต่อฝากกดไลค์กดแชร์ติดตามครับสำหรับนี้ขอบคุณก็บ๊ายบายไปเจอกันครับผม